กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลอง
นะครับกับพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่สาม
ครับผมอยู่กับผมแบลลี่พีแซสาวกอาร์เซนอลและคุณ
ท็อตปีศาจแดงครับ
ครับ เรามา
ก็ <laughs> เอาเลย
<laughs> ปรับอารมณ์เท้าความกันดีกว่า
อืม
พูดได้ใช่ไหมฟูฟูแลมเนี่ย
พูดได้เอาเลย เอาเลย
<laughs>
เฮ้ยผมผมดีขึ้นแล้ว ผมมันผ่านไปแล้ว
เออ โอเค
มองไปข้างหน้าแล้ว
อ่ะสำหรับคู่แรกคือวันเสาร์นัดหกโมงครึ่งก็จะเป็นเชลซีเจอกับฟูแล่ม
อืม
เชลซีที่ฟอร์มร้อนแรงที่จัดการเวสต์แฮมมาแบบราบคาบ
อืม
อืม
ยิงหมดนะฮะ
อืมหกหนึ่งป่ะ
ห้าหนึ่ง
<laughs> มาเจอกับฟูแล่มอาร์เซนอลสาขาสอง
อืม
ที่รักษาผลงานได้ระดับหนึ่ง อืมสำหรับแฟนเชลซีอ่ะผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย พวกเขาน่าจะแบบคึกแล้วนะ
อืม
รู้สึกว่าเครื่องติด แต่ว่านัดเนี้ย
ใช่
ผมมั่นใจว่าฟูลแลมแม่งน่าจะเสมอได้
มึงลองใช่ไหม กูมั่นใจเชลซี
ใช่ มั่นใจเชลซี
เออ นัดนี้เชลซีกินแน่ๆ ฟูลแลมก็ฟูลแลมเถอะไอสัตว์
<laughs> ไหนบอกพูด
ผมไม่ได้แค้นอะไรนะ
พูดได้แล้ว
ผมไม่ได้แค้นอะไรนะ ผมมองว่าเชลซีดีกว่า
<laughs> อ่าก็เชลซีถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โคพาลเมอร์น่าจะได้กลับมานัดนี้นะ
อือฮึ
อืม ในขณะที่กองหน้าแบบ อ่า เจ้าเปโด แล้วก็เจ้าหนูไมเนอร์คิทเทนที่นัดที่แล้วอ่ะ
อ่า
ก็ทำผลงานได้ดีระดับหนึ่ง ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะได้ลงเล่นต่อเนื่องหรือเปล่า อืม
ก็
คุณชอบใครเป็นพิเศษไหมเชลซี
เรียมดีแลบเลยครับ
ดีแลบเลยกองหน้า
อืม อ่า เจ้าเปโดเรียมดีแลบนี้ น่าจะเป็นตัวปิดสกอร์ได้ดีอ่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนอื่นๆต่อให้ไม่มีโคพาลเมอร์เชลซีก็เล่นดีอ่ะ อย่าไปสะกิดต่อมมันนะ
อืม อืม
คือมันโดนแล้วแม่งตื่น ตื่นแบบตื่นจริงๆ
เออ
แล้วผมรู้สึกว่าเล่นในบ้านเนี้ย มันต้องเอาแหละ
อ่าฮะ
เออ
ผมผมรู้สึกว่าฟูลแลมไม่แพ้อ่ะฟูลแลมไม่แพ้
อ่า
เออฟูลแลมไม่แพ้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสูงหรือเปล่านะ เออยิงกันเละเทะหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่แพ้อ่ะเออ
อืม
ไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้แต่มั่นใจยังไงไม่รู้มันมั่นใจตะกิดตะกิดอ่ะ อืม ถ้ายังไงแฟนเชลซีเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ
ครับผม ผมเชียร์เชลซีนะ
<laughs> แล้วคู่ต่อไป
อ่ะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับน้องใหม่หน้าเก่าอย่างเบอร์ลี่
เบอร์ลี่ เลือกฝั่งเลยไหม
เรื่องดี กูแมนยู
<laughs> เบอร์ลี่
<laughs> ไอ้กูหวังว่าด้วยความที่มึงโดนมาขนาดเนี้ย มึงต้องใส่สุดริมทิ่มประตูอามูริมมึงต้องเคลียร์กับลูกน้องให้ดีนะเว้ย นี่เล่นในบ้านนะมึง เออ อย่าให้มีครั้งที่สามนะเว้ย เออ ครั้งที่สามในพรีเมียร์ลีกนะ ไม่ใช่ครั้งที่สามแบบรวมทุกนัด เออ
อืม มึงกลายเป็นแฟนแมนยูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นเพื่อนกูเป็น อะไรนะแฟนแมนยูแต่ละคนแบบเดินคอตกเข้าสนามบอลเพื่อนกูแมนยูเดินเดินคอตกเดินมาแล้วแบบวันนี้เราอย่าเล่นแบบแมนยูได้อย่างเงี้ยกูก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยเออเมื่อก่อนเราแข่งกันมาแบบยิ่งใหญ่มากอ่ะเออมันแบบอย่างงี้มันก็ไม่ใช่อ่ะกูกูต้องให้ทีมมึงชนะเยอะๆเว้ยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปล้อมันเงี้ยสนุก
อืม เออ อืม
เออตอนนี้ให้กำลังใจแมนยูก่อน เฮ้ย
กูยังไม่คิดว่ามันจะกลับมาได้อะ
เออไม่ไม่โค้ชกับนักเตะอ่ะเออใครไปก่อนกันอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
คือไม่คิดว่ามันจะกลับมาได้เลยนัดนี้นะ แมนยูเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่นะครับในนัดที่สาม ซึ่งแมนยูก็ยัง เรียกได้ว่า อ่า ถ้ามองโดยรวมคือยังไม่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ที่เป็นแบบลูกของตัวเองได้ เพราะในนัดที่แล้วกับเสมอฟูลแลมก็เป็น
อืม
own goal ไป
อืม
ยังไม่มีใครทำได้ ซึ่งแบบไอ้เหี้ยมึงจะยิงประตูเขาสักทีมันมันยากอย่างเงี้ย แล้วผมก็คิดว่า นัดเนี้ยมึงก็ยากเหมือนเดิม เพราะว่าเบอร์ลี่มันก็เหมือนไม่ใช่ หมูหมูนะ
เออมันก็ แชมป์แชมเปี้ยนชิพอ่ะ
ใช่
เออแล้วก็ชนะมาแล้วด้วย
ใช่ แล้วก็มันมีความมั่นใจจากการที่ว่ากลางสัปดาห์ก็เตะกับดาร์บี้มาก็ชนะมา สองหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไอ้ที่เรามองซันเดอร์แลนด์มาเนี่ยเล่นดี สามศูนย์ เป็นมา
มันอาจจะแพ้ทางกันก็ได้
อย่างเงี้ย เดินโดนเบอร์ลี่ตบไปคาบ้านเลยเป็นไง
อืม
เออ เบอร์ลี่ก็จัดไป
ครับอันนี้ก็คืออยู่กันคนละฝั่งนะ
ไอ้ เออ
สำหรับรายละเอียดเรื่องทีมแมนยูนะครับไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ระบายระบายแมนยูได้นะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มที่เราคาดการณ์ว่าเจอกับเบอร์ลี่จะเป็นยังไงก็คืออยู่ในคลิปนั้น
อืม ครับ ใช่
ครับ
นะครับ ก็นัดเนี้ย อย่างที่ผมบอกไปคือในคลิปนั้นด้วยก็บอกว่า แมนยูแม่งเดาได้อยู่แล้วแหละ มันไม่มีอะไรที่ต้องพูดเยอะอะ
ครับแมนยูสู้ๆครับแมนยูสู้ๆต่อไปซันเดอร์แลนด์เจอเบรนท์ฟอร์ด
อืม
คู่นี้ ผมรู้สึกว่ามันจะเสมอ
อ่า มันครึ่งครึ่งนะ
คือด้วยความที่ซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านอะ
อ่า
แล้วไอ้นัดที่แล้วอะที่มันแพ้อะมันก็แพ้พอเล่นนอกบ้านนะแต่มันไม่ได้เล่นแย่นะ
อืม
เออในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็เหมือนกับจะเริ่มตั้งไข่กับบอลระบบของเขาได้แล้ว
เฮ้ย ดีเลยแหละเบรนท์ฟอร์ด
อืม
ถ้าคุณมองว่าครึ่งครึ่งผมมองว่า ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ไอ้นัดแรกแม่งดี นัดที่แล้วแม่งเป๋อะ
อืม
กับเบรนท์ฟอร์ดอะ ผมว่า ผมมองเบรนท์ฟอร์ดเหนือนิดๆว่ะ
<laughs> กูลองมึงต่อสินะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
เออ อืม
สำหรับอืม นักเตะ ก็ไม่ไม่รู้ว่าผมไม่ได้มองใครเป็นพิเศษนะสำหรับทั้งสองทีมเนี้ย
อืม
อืมแต่ก็ให้กำลังใจกรานิตชาก้านั่นแหละ อืม ต่อไป
คู่ต่อไปก็เป็น
อะไรวะ สเปอร์เพื่อนบ้าน เจอกับบอร์นมัธ
กูว่าทางเดียวกันปะ
อ่ะสเปอร์
<laughs>
เฮ้ยช่วงนี้เพื่อนบ้านผมเก่ง แล้วก็เป็นสามทีมด้วยที่ชนะรวดได้เก้าพันได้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 หกคะแนนเต็มอ่ะ
อืม
อาร์เซนอลสเปอร์ลิเวอร์พูลอ่ะ
ได้ ตอนนี้เมืองลอนดอนมาแรง
อืม
อันนี้ผมก็มองสเปอร์นะ
แต่ผมมองว่าสเปอร์จะชนะ ชนะหนึ่งลูกอ่ะ
อืม
แบบเฉือนชนะ
อืม
อืม
คือความความมั่นใจอะผมอะไปอยู่ที่สเปอร์
อืม
แต่ถ้าดูของบอร์นมัธอะไม่แย่นะเว้ย
อืม
เออ แม้ว่านัดล่าสุดมันจะแพ้มาก็ตามแต่แบบ ผมในนัดที่มันแพ้ลิเวอร์พูลมันยังติดใจผมอยู่เลย มันเล่นดีนะ
อืม แล้วด้วยความที่นักเตะของบอร์นมัธก็เป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ เขาก็มีความอันตรายในการเล่นลูกโด่งลูกคอสอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่สเปอร์เองก็นักเตะก็สูงนะ ยุคนี้แล้วก็มีความยืดหยุ่นอ่ะ
อืม
อืมผมมองว่าเกมมันจะน่าน่าจะอึดอัดหน่อย แต่ว่าผมรู้สึกว่าสเปอร์น่าจะมีทีเด็ดที่คูดุสอ่ะ อืม เพราะว่าตั้งแต่มีคูดุสเนี่ยริชาริสันแบบอันตรายขึ้นเยอะเลย อืม ในขณะที่ตัวอื่นๆอย่างเบเนนจอห์นสันอย่างเงี้ย หรือว่าเบทันคูมันก็ยังแบบป้อนบอลได้ เขาก็เหลือเหลือกองกลางตัวลุกอีกตัวหนึ่งอะที่ผมคิดว่าถ้าเขาเขาเสริมได้แล้วเขาจะน่ากลัวกว่านี้
อ่า แต่
อืม
ที่ที่มีเนี่ย เอากองกลางกองหน้า
อืม
มันยังเจ้า อ่าปาริญญานะหรือ
ปริญญาก็เล่นดีเก่งเลย
มาตาซายก็ก็หืม
อืม แต่ว่าด้วยความที่มันต้องบดกันหลายนัดกับหลายถ้วยอ่ะขุมกำลังเชิงลึกของสเปอร์จะเป็นยังไง อันนี้นี่แหละที่ผมอยากรู้ว่าเขาจะหาใครมาเสริมก่อนตลาดนักเตะปิดทันไหมอืมเพราะว่าล่าสุดแฟนสเปอร์แม่งก็ด่าเลวี่ไปแบบโอ้โหที่แบบพลาดไปหลายตัวเลยอ่ะอืมแต่ยังไงผมก็ยังมั่นใจในเพื่อนบ้านนะสัปดาห์นี้เล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะ
ไม่พลาดอ่ะ
ไม่ไม่น่าจะพลาด
อืม
อืมส่วนคู่ต่อไปวูฟแฮมตันเจอกับเอเวอร์ตัน
เฮ้ย ผมมองเอเวอร์ตันว่ะ
ผมมองเอเวอร์ตัน ผมดูไฮไลท์ที่เขาเล่นลีกคัพด้วย เออ ก็โอเคอยู่นะ เดวิดมอยเขาแบบช้าแต่ชัวร์เขาจะไม่เล่นบอลแบบหวือหวามาก เขาจะค่อยๆไปค่อยๆไป ในขณะที่นัดที่แล้วอะที่เขาเล่นกับอะไรวะ เจอกับอะไรวะ เอเวอร์ตันเจออะไรวะกูลืม
อ่า แป๊บหนึ่ง
เออ เอเวอร์ตันเจออะไรวะ
อ่า ไบรตัน
เออไบรตันอ่ะเขา
เปิดบ้านครั้งแรก
ใช่เขาก็ค่อยๆเล่นน่ะค่อยๆไปค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แบบผีผามมาก ค่อยๆป้อก่อนแล้วก็ค่อยล่อที่ให้หนักๆอืม
นะครับ ก็เปิดบ้านในเกม สนาม
อืม
ครั้งแรกด้วยก็
ฮิลดิคินสันอืมชื่อแม่งอ่านยากชิบหายในขณะที่วูฟก็ยังเป๋ๆอยู่
เรียบร้อยไป อืม เป๋ต่อไปนะ
หรือว่ามันจะมานัดนี้วะเพราะมันเล่นในบ้านมูฟ
ใช่ อันนี้ในบ้านวูฟนะครับ
อืมแล้วก็ผมก็ลุ้นอีกอันหนึ่งว่าบารี่อ่ะคือคนภาคเขาเรียกบารี่แต่ตัวหนังสือมันอ่านว่าแบรี่ได้เพราะมันเขียนเหมือนแบรี่อาเลนใน The Flash เออซึ่งก็คือชื่อที่ผมใช้เนี่ยจะยิงประตูแรกได้หรือยังเพราะว่าล่าสุดลีกคัพมันก็ยังยิงไม่ได้แต่มันแค่มีส่วนร่วมกับประตูอืมของอาคารัสอืม
ครับ ครับผม แล้วก็ในวูฟเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีพิษสงนะ เพราะว่าอย่างกลางสัปดาห์นี้ก็ตบเวสต์แฮมนะ
เวสต์แฮมอีกแล้วเหรอ
แม้ แม้ว่าเวสต์แฮมมันจะ อ่า ยังอยู่ในสภาวะแย่พอๆกัน แล้วอาจจะแกรมพอตเตอร์เนี่ย อาจจะเป็นเต็งหนึ่งของการโดนปลด
เออ
เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มก็แย่มากเลย
เออ
สำหรับเวสต์แฮม
โอ้นี่กูยังไม่ได้ดูผลเวสต์แฮมเลยนะผมบอกมาอย่างนี้เวสต์แฮมอีกแล้วเหรอ
เออ เพราะว่ามันสามนัดรวดอะ
เออ อืม
เออ แพ้เชลซี ห้าหนึ่ง แล้วก็แพ้ซันเดอร์แลนด์นัดเปิดสนาม สามศูนย์
สามศูนย์อืม
เพราะฉะนั้นคือแบบ วูฟยังจัดการเวสต์แฮมได้อะ อาจจะพอสู้ได้ แต่ก็จะมองสำหรับผมอย่างที่บอกมองเอเวอร์ตันเหนือกว่านิดๆเฉือนๆแหละ
อืม ครับส่วนคู่ดึกก็จะเป็นลีดยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลลีดยูไนเต็ดก็เหม่อไปนิดนึงจริงๆสกอร์ไม่ควรจะเยอะขนาดนั้นเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนัดแรกก็เล่นดีนะเออเขาเป็นเขาเป็นเกมสายบุกที่ค่อนข้างจะบอลทะลุช่องบอลอะไรบอลบอลเท้าสู่เท้าค่อนข้างแม่นยำเจอกับนิวคาสเซิลที่เกือบเสมอกับลิเวอร์พูลด้วยผู้เล่นสิบตัว
อืม
ได้อันนี้
มองนิวเหนือกว่า
คุณมองนิวเหนือกว่าผมผมมองว่าเขาจะเสมอกัน
อืม
อืม
แบบลีดอะ ถ้าเกมที่แบบว่ามันยังไม่มีอะไรแบบผิดพลาดหรือแบบโดนก่อนอะไรเงี้ย
อืม
มันจะไม่เป๋นะ
อืม
ถ้ามัน มันไม่เสีย มันมี อ่า จุดที่เสียสมาธิอะ แต่แบบอาร์เซนอลนี่แม่งทำให้โลกรู้เลยว่ามึงกับกูแม่งต่างกันเยอะ
แต่ทรงเขาดีนะแล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมให้เสมอเพราะว่ากอร์ดอนของนิวคาสเซิลน่ะโดนใบแดง
เออ อ่า โดนแบน
เอ่ออาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการลุกของนิวคาสเซิลน่ะลดลงเพราะว่ามันต้องไปฝากความหวังไว้ที่เอลังกา
อืม
แล้วก็โตนาลี่แล้วโตนาลี่ตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลโอ้โหกูสงสารชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุยตอนตอนถึงลิเวอร์พูลแล้วกัน
อืม
ครับอันนี้เห็นไม่ตรงกัน
เออว่ะ
เออ
มันเรื่องเรื่องของประสิทธิภาพนักเตะด้วย แต่แต่ผมว่า แต่นั่นน่ะ ถ้าผมมองก็มองนิว
อืม
อ่ะ นิวต่อ
ครับมาต่อกันที่วันอาทิตย์ ไบรตันเจอกับแมนซิตี้คู่สองทุ่ม
อ่า สำหรับผมผมว่าซิตี้ต้องมาแล้วเพราะว่านัดที่แล้วแม่ง มันโดนสเปอร์ไปนัดนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วก็ไบรตันผมก็ยังรู้สึกว่าในในพรีเมียร์เนี่ยยัง ไม่นิ่ง
อืมผม
ล่าสุดก็โดน อ่าเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันซัดไปผมก็มองซิตี้เหมือนกัน แต่ว่าสกอร์อาจจะไม่แบบ เยอะแยะมากมายผมว่าน่าจะพอดีคำสองศูนย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไบรตันมันเหมือนแบบ มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ในในความคิดผมนะมันยังแบบอย่างที่คุณบอกมันยังไม่นิ่งใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันเล่นประหลาดเลยแหละ
อืม
<laughs> ตอนเนี้ยสำหรับผมนะ แล้ว ด้วยความเป็นซิตี้อ่ะเป๊ปมันก็ต้องแบบฮาแลนด์ไรเดอร์มามุดมึงอืมแล้วเดี๋ยวนะเขาน่าจะกลับมาได้
ก็คงติวเข้มมาแล้วแหละในกับการพักเต็มๆด้วย
ใช่ อืม
นะครับ ซิตี้ต้องมา
ในขณะ ในขณะที่เบรนาโดซินเอ้ยไม่ใช่ดิ โรดี้
อ่า
โฟเดนก็เริ่มกลับมาละ
ขุมกำลังหลักของซิตี้ก็ยังเต็มอ่ะ
อืม ใช่เริ่มกลับมาละอืม ในขณะที่ไบรตันกูต้องมาลุ้น <laughs> ว่ามันจะเล่นยังไงมิโตมะจะเข้าฟอร์มไหมเออเวลเบกแม่งจะอารมณ์ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่ผมก็เลยมองซิตี้คุณทอยก็มองซิตี้ อืม
ต่อไปนะครับ Nottingham Forest กับ West Ham
โอ้โห
<laughs>
เอียงแน่นอน
เจ้า
ป่าเลย
เจ้าบ้านสิครับ
ชาวบ้านแน่นอน พอตเตอร์กู ต้องปรับอีกเยอะ แล้วยิ่งคุณบอกว่าคาราบาวครับก็ไปแพ้มาอีก
อ่า
ความมั่นใจของผมก็เทไปที่ฟอเรสต์เลย อืม
ใช่
ฟอเรสต์ผมก็อยากรู้นะว่าคริสวูดจะยิงประตูได้ต่อเนื่องหรือเปล่า
นะฟอเรสต์คือ
อืม
เก็บได้สี่แต้มเนี่ยคุณภาพตอนนี้คือแบบว่าชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วเสมอพาเลซอ่ะ
อืม
มันไม่แย่นะ
เขาดูดีเลยนะ เพราะว่าเขาดูเหมือนเป็นทีมที่ได้ลุ้น
เออ
top seven แน่
สี่แต้มกับ อ่าเวสต์แฮมศูนย์แต้มอ่ะ
ๆอืม
แล้วแบบโดนไปเจ็ดลูก
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเวสต์แฮมนะ แต่สมองบอก <laughs> ฟอเรสต์ ส่วน
อืม
เวสต์แฮมตอนนี้ผม รู้สึกว่าโบเว่นกับฟูคุกมัน
อาวุธของเวสต์แฮมมันยังน้อยไปอ่ะ
เออ มันต้องพึ่งพากองกลางของ ของเวสต์แฮมอ่ะ แล้วดูเหมือนกองกลางเขาก็จะย้ายทีมด้วยนะ มีข่าวย้ายทีมด้วยไม่รู้สถานการณ์มันจะแย่ลงไปอีกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ต่อกับทีมด้วยไหม อืม สำหรับเวสต์แฮมนะ ถ้าเกิดดูพวกเราเหนื่อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แม่งซัดแมนยูไปแบบ ใส่อารมณ์ไปแม่งเต็มที่อ่ะ เออ อ่ะคราวนี้เตือนเตือน
อืม มา
คู่รัก ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอล คุณว่าไง
ลิเวอร์พูล
เฮ้ยกูเห็นอาร์เซนอลนี่วะ
ลิเวอร์พูล
<laughs> กูมั่นใจมาก ไม่เคยมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะชนะลิเวอร์พูลมากเท่าตอนนี้เลยเว้ย
แอนฟิลด์นะ This is Anfield
พี่ต้ากูเปิดเพลง Never Walk You Never Walk Alone กรอกหูนักเตะมากี่ปีแล้ว
แล้วโดนไปเท่าไหร่
เฮ้ย รอบนั้นโดนเยอะแต่รอบหลังๆแบบเสมอแล้วไง
อืม
ลุ้นเอาชนะให้ได้มันอาจจะถึงเวลากูแล้ว
อ่าครับ เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับ ก็น่าจะประตูน่าจะเป็นอลิสันนะครับ กองหลังก็คงเป็นคู่ขวัญใจเลยโกนาเต้กับฟานไดค์
อืม ครับขวัญใจผมด้วยตอนเนี้ย
นะครับ อ่า แล้วก็แบ็กก็เป็นสโบสไลกับเคอร์เคส กองกลางก็จะใช้เคอร์ติสโจนหรือกาเฟนแบกหรือ
อืม
อ่า ฟอเรนเวสก็ได้อะ
อืม
นะครับ แล้วแน่นอนตอนนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่า โคดี้กักโป แล้วก็ตัวเก่งอันใหม่มา มาแรงเลยก็คือคูโกอิกิติเก้นี่แหละ
อืม
คิดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงแค่นี้ลิเวอร์พูลก็เอาอยู่
เฮ้ย ไม่หรอก ผมว่าชอบคู่เซนเตอร์ลิเวอร์พูลมากเลย โกนาเต้กับฟานไดค์อ่ะ
เออ
ผมว่าผมมีสิทธิ์ลุ้นชนะได้จากคู่เซนเตอร์เนี้ย
ช่วงช่วงหลังโก โกนาเต้ก็
top form
top form นะ แบบ อุ๊ย มันแอบพลาดบ่อยๆนะ หรือบางทีอาริซอนก็เหมือนกันนะ
อืม เออมันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเขาจะโดน press ให้หันหน้าไปทางไหนตอนออกบอล
เออ
ส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ คิดเห็นประการใด คอมเมนต์มาคุยกันครับ
นี่ผมลิเวอร์พูลจริง
<laughs> เชื่อเสื้อมึงก็บอกยี่ห้อละ ในขณะที่ทีมอาร์เซนอลที่ผมคาดว่าน่าจะลงอ่ะ ผมก็คิดว่ายังไงก็ผู้รักษาประตูต้องไม่หนีลายาอยู่แล้ว ถึงแม้ผมอยากให้เกป้าลง แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเกป้า
อืม
ส่วนคู่เซนเตอร์ยังไงก็ซาดิบากับมากันเยสแน่ๆ คาราฟิออรี่เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าพี่ต้าจะใช้ตั้งแต่ต้นเลยไหม หรือว่าจะใช้ลุยส์สเกลี่ก่อน อืม แต่ถ้าเกิดใช้สเกลไอ้คาราฟิออรี่อ่ะคือต้องการบุกแน่ๆ ส่วนทิมเบอร์ที่ทำประตูมา ก็กำลังมั่นใจผมว่าเขาน่าจะได้ลงตัวจริงแน่ๆ
แน่นอน
อืม ชูมิเบนดี้ โอเดกาดกับไลท์อ่ะ ผม ผมไม่แน่ใจว่าโอเดกาดจะได้พักนานขนาดไหน เพราะว่าเขาเจ็บไหล่ แต่อย่างน้อยเมเรโนน่าจะทดแทนได้ระดับหนึ่ง ก็ยังมีตัวอื่น เอเซ่อะไรอย่างเงี้ยที่เล่นได้
อ่าน่าจะได้ประเดิม
ใช่ นี่นะครับ เอเซ่ <laughs> ไม่ใช่ละ ในขณะที่บูกาโยซาก้าแม่งโดนหนึ่งเดือนแน่ๆสี่สัปดาห์ ก็อาจจะเป็นมาดูเอนเก้เฉิดฉาย
อืม
หรืออาจจะโยกย้าย
โอ้ตัวลุกมันมีเยอะ
เออ โยกย้ายคนอื่นมาเล่น อ่ามาร์ติเนลลี่
มาร์ติเนลลี่
ทอสซา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปีกมันจะออกมาเป็นยังไง แต่มันก็ต้องวน
แล้วก็มีเจ้าหนูใครนะ
ๆ ดาวแมนอีก
อ่าเอาเอาลงมาเลย
แต่ดาวแมน อาจจะได้แบบเล่นช่วงท้ายๆเกมอะไรเงี้ย
วัด วัดตัวกับ อ่า เจ้าหนูของลิเวอร์พูลเลย
ลีโออะเหรอ
เออ
โอ้โห
เอาเลย
เฮ้ย ดาวแมนเด็กกว่านะเว้ย <laughs> ในขณะ
สู้กันได้
ในขณะที่เกียวกูก็กำลังโอเคเลยโยเคเลสเนี่ย
มาแล้วสองลูกนะครับ สองนัดสองลูกนะ
ใช่ ผมก็เลยคิดว่าทีมอาร์เซนอลดีพอที่จะชนะลิเวอร์พูล
อืม
แต่อย่าเพิ่งออกตัวแรงเกินไป <laughs> แค่มั่นใจว่าชนะแต่อย่าเพิ่งออกตัวแรงเกินไปใจเย็นใจเย็นเย็นก่อนมึง
เอ้ย เยอเคเลสระวังจะโดนฟันไดเก็บใส่กระเป๋านะฮะ
อืม โอ้
หาตัวไม่เจอ
โห
ส่งบอลให้ไม่ได้
โอ้โห ครับ ในขณะที่ถ้าย้อนความไปนัดที่ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลน่ะสะบัดสะบอมมาทั้งสองฝ่ายเลย
อืม
ตอนช่วงเริ่มเกมมาลิเวอร์พูลก็เล่นได้อย่างมั่นใจ แล้วเหมือนกับว่าทุกอย่างแม่งเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลมากเลยนะ ยิงประตูนำเร็วด้วย ไม่เร็วเปล่าวะ แม่งดูเยอะจนลืม เร็วปะไม่เร็วสามห้าใช่ไหม
นาทีอ่า ใช่ สามสิบห้า
กาเฟนแบกก็
ก็ยิงก่อนแล้วอะ
ฉวยจังหวะยิงได้แบบพอดีพอดีพอเหมาะเลยอ่ะ เออ
แต่เกม
หลัง
เกมมันเปลี่ยนตรงท้ายครึ่งแรกนะ
อืม กอร์ดอนแม่งไปเสียบฟันไดโง่อืม ก็เลยทำให้แบบโดนใบแดง ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคิดอะไรอยู่นะ บอลก็ไม่ได้อยู่ฝั่งฝั่งนิวคาสเซิลด้วย แต่แบบกอร์ดอนก็ไปใส่เปิดปุ่มใส่อย่างนั้นอะตอนแรกผู้ตัดสินให้ใบเหลือง แต่สุดท้ายเปลี่ยนคำตัดสินเป็นใบแดง อืม แต่
ส่วนในครึ่งหลังเนี่ย ผมว่าอาร์เน่สล็อตยังไม่ทันได้นั่งที่ซุ้มมานั่งสำรองเลยเดินเดินมาแล้วอ้าวปี๊ดอ่ากำลังจะหันกลับไปนั่งที่มานั่งสำรองก็ได้ประตูซะแล้ว
อืม คือกักโปแม่งเปิดเป๊ะมากเลยนะลูกนั้นนะแล้วเอเอกิติเก้ก็ยิงเข้าไป
เออ
ขึ้นนำดาวซันโว
แม่ง
สามลูก
เอาจริงๆนะผมมองเอกิติเก้มันหน้าตาแบบทรงอ่ะ ผมรู้สึกว่าโมเฮงมันมันไม่น่าจะยิงระเบิดระเบ้อนะ
นะฮะ
แต่พอมานัดที่สามแล้วแบบโอ้โหแม่งอยู่ถูกที่ยิงถูกเวลาแบบถูกจังหวะจริงๆ
อืมแต่ผมบอกเลยเนี่ยของดีจากแฟรงก์เฟิร์ตจริงๆ แล้วยิ่งมีคนป้อนแบบกองกลางลิเวอร์พูลแบบเวียตแบบอ่าใครอะเดี๋ยวนะโซโบอย่างเงี้ย
เออซาร่า
ซาร่ากาโป
กักโปป้อนได้
อืมแค่ไม่ต้องปีกป้อนนะ แค่กลางป้อนดีๆอ่ะมันก็พลิกเล่นได้หลายจังหวะ
อ่า
มันของดีจริงๆตัวเนี้ย
อ่าแล้วยิ่งเวียดก็มีประสบการณ์จากบุนเดสลีกามา
อืม
ความเข้าใจในแท็กติกของบุนเดสลีกาก็มีผลเหมือนกันนะ
นะฮะแต่ไอ้จังหวะแบบที่นิวคาสเซิลทำอะลูกบูโน่กิมาไลอะคือแบบ ผมไม่แน่ใจว่าลิเวอร์พูลมันเหม่อหรือมันอะไรอะมันอยู่ดีมันก็โดนแบบโดนเลยอะ
อืม
อืม
ตื่นเลยครับ
ใช่
สิบคนของนิวคาสเซิลแล้วก็เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คคือแบบมันมีความไม่ยอม
ใช่
สู้สุดจริงๆ คือแบบเป็นเกมที่แบบว่า อาจจะบอกระดับแบบสิบดาวเลยอะ
อืม
มันมาก ลุ้นมาก แล้วก็คือแบบใครไม่ดูแม่งพลาด
อืม
ผมก็ดูซะด้วย
ข้อ ผมก็ดู ข้อเสียของ ลิเวอร์พูลเลยนะในนัดเนี้ย ผมรู้สึกว่าพอนำสองลูกแล้วอะ เหมือนเหม่อเร็วเกินไป อืม แล้วก็จังหวะขาดขาดเกินเกินอะเหมือนมันยังส่งบอลขาดขาดเกินเกินอะยังไม่ยังไม่ปราณีตขึ้นจากนัดที่เจอกับบอร์นมัธอืมมันยังคล้ายๆทรงเดิมอยู่อะผมเลยมั่นใจว่าอาร์เซนอลถ้าได้จังหวะแบบนั้นน่าจะฉวยจังหวะได้ เพราะขนาดนิวคาสเซิลยังทำได้เลย เออ ในขณะที่ ระหว่างลูก สองหนึ่ง จนถึงลูกตีเสมอนาทีที่ แปดสิบแปด อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าชื่นชมของ นิวคาสเซิลนะ คือแม่งวิ่งเพื่อแฟนบอลจริงๆอ่ะ วิ่งแบบเละเทะเลยอ่ะ ส่วนนิวคาสเซิลจะมีปัญหาตรงที่แบบกองหน้าเขาไม่นิ่ง เขาเลยไม่รู้จะฝากบอลแล้วไปยิงประตูยังไง มันก็จะแบบปีกคอร์สปีกยิงอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะได้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ แต่คนที่ผมสงสารที่สุดนะ โตนาลี่
อืม
คือมึงโดน <laughs> ทั้งทั้งเสียบโดนศอกฟลอเรียนเวียตโอ้โหแบบล้มเองไหลกระแทกพื้น เออแบบเละเทะอ่ะ
นอกเกมเยอะ
ใช่ แล้วพอถึงนาทีที่ แปดสิบแปด อ่ะ พอนิวคาสเซิลตีเสมอได้อ่ะ ผมก็นึกว่าผมจะได้เฮแล้วนะ ทดเวลา สิบเอ็ด นาที
อืม
โอ้โห
แล้วความเป็นลิเวอร์พูลแม่งมา
เออ ก่อนที่เจ้าหนูลีโอแม่งจะยิงอย่างสุดสวยโดยที่โซโบแม่งข้ามหลอกอ่ะ เออ สิบเอ็ด นาทีนั้นน่ะ นิวคาสเซิลแม่งครองบอลอยู่ประมาณ เจ็ด นาทีนะเว้ย เจ็ดแปด
เออ
นาทีนะเว้ย มันแบบ มันไม่ควรอ่ะ สำหรับนิวคาสเซิลคือมันไม่ควรอ่ะ แต่แบบความสุดยอดก็ไปองค์ลงที่ลิเวอร์พูลอ่ะ
ใช่
อืม แต่ลิเวอร์พูลแม่งทำแบบนี้สองนัดติด เออ ซึ่งหมายความว่านัดหน้าอาจจะไม่มีแล้ว
เฮ้ย มันทำแบบนี้มันมันเป็นธรรมชาติของลิเวอร์พูล
<laughs>
มันเป็นธรรมชาติที่แบบ เออ เล่นไปเงี้ย อาจจะตอนท้ายเกมหนึ่งหนึ่งอยู่ เออ แล้วแบบพอทดเจ็บปุ๊บแม่งยิงสองหนึ่ง
เอ้ย อาจจะไม่มาแล้ว อาจจะใช้ไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้ เพราะว่าพี่ต้าก็คงแบบต้องดูมาบ้างแล้วว่าลิเวอร์พูลเขามีทีเด็ดอย่างนี้ก็ต้องเตรียมการรับมือไว้ อืม
นะครับ ก็ลิเวอร์พูล อยากให้ระวังอย่างเดียวครับ ลูกเตะมุม
เออ ลิเวอร์พูลมีปัญมีปัญหาที่ลูกลูกโด่งด้วย
ลูกครอส ลูกอะไรเงี้ย มัน เพราะว่าใน ในจังหวะเกมเดียวก็ไม่ ทำได้ไม่ดีนะ
ใช่ ลูกที่นิวได้ประตูมาก็มาจากลูกลูกมงอ่ะลูกคอสซะส่วนใหญ่ด้วย
อืม
อืม ผมก็ยังมั่นใจในศักยภาพของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอเดการ์ด ไม่มีซาก้า ไม่มีฮาแวร์ตที่เจ็บไปสามตัว แต่ตัวอื่นน่าจะไหวอยู่ ในขณะที่ลิเวอร์พูลก็ไม่มีฟิมปง แต่ว่า
ใช่
ตัวอื่นก็ยังทดแทนกันได้อยู่
หน้ายังจัดเต็มได้ขนาดนี้
อืม
This is Anfield
ครับ <laughs> กูต้องลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ทีนี้มันลุ้นอย่างเดียวว่าเกมจะออกมาเป็นแบบไหน ออกมาในแนวคุมเชิงหรือออกมาในแนวแลกกัน ถ้าออกมาในแนวคุมคุมเชิงเนี่ยไอ้เหี้ยจะน่าเบื่อมากเลยแต่ถ้ามันใส่กันเลยเนี่ย
อืม
อันนี้กำไรคนดู
ใช่ แบบ
อืม
จะมองว่าลูกแรกมาไวอะ ตื่นแน่นอนนะอีกฝั่งหนึ่งอะ
อ่า
เอาแน่ ไม่มีอะไรจะเสียอะ บอกได้เลยแบบถ้าลิเวอร์พูลโดน ลิเวอร์พูลไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อาร์เซนอลโดนก็ มันก็ต้องเอาแล้ว ถ้า คือมันเป็นด้วยความเป็นทีมต้น อ่า แบบ
ลุ้นแชมป์
เออ ลุ้นแชมป์หัวตารางอะ
อืม
มันต้องพยายามดีดหนีให้ได้อะ มีโอกาสแล้วจังหวะเราต้องดีดหนีให้ได้
อืม
แบบชนะมา หก นัด อ่า ไม่ หก นัด หก
สองนัด
สอง นัดหกแต้มเออ
หกคะแนน
ทั้งคู่อะ ก็ต้องแบบ มันต้องมี
ครับ
ดีด สาม แต้มอะ เพราะมันจะได้เหมือนแบบไอ้เนี่ย ทีมหนึ่งเสีย สาม แต้ม แต่อีกทีมหนึ่งได้ สาม แต้ม มันจะมีความห่างแล้วอะ
อืม ใช่ ถ้ายังไงแฟนอาร์เซนอลกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาคุยกัน แฟนลิเวอร์พูลกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาคุยกัน แฟนแมนยูที่เชียร์อาร์เซนอลกดไลค์ กดแชร์ Subscribe มาคุยกันนะครับ มึง แฟน แฟนแมนยูเชียร์อาร์เซนอลดิวะ
เชียร์อาร์เซนอลครับ
อืม
แต่ แต่ผมเนี่ยแบบ อืม ลิเวอร์พูลมาว่ะ
ไม่ อาร์เซนอลเว้ย ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่ดึกก็จะเป็น อา
ทีม่รักนายเลยไง
เอเวอร์ตันเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่วิลล่า
วิลล่า เจอ
ทีมโค้ชทีมรักไง
อ๋อ วิลล่าเจอกับคริสตัลพาเลซ
อืม
เนื่องจากวิลล่าไม่มีปัญหาทั้งในและนอกสนาม ผมมองไปที่พาเลซ เพราะมันพาเลซมันเริ่มฟื้นแล้ว
หวานเจี๊ยบ
ผมมองว่าอาจจะเสมอ
อืม
คือผมมองว่าพาเลซน่าจะไม่ถึงขั้นชนะวิลล่า
อืมอาจจะมี
อืมแต่เสมอ
อันนี้มองมองคล้ายๆกัน
ผมว่าเสมอ
เพราะว่าพาเลซอาจจะมีดีไม่ถึง แล้ววิลล่าในบ้าน ไม่น่าจะแย่ขนาดนั้น
อืม
แต่วิลล่าจะชนะไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นเหมือนกัน
อืม ถ้าอูไนแพ้อีกนัดหนึ่งนะ คืออันนี้คืออาการหนักจริงแล้วนะ ผมว่าเขาแพ้มาสอง เอ้ย เขาเสมอมาหนึ่ง แพ้มาหนึ่งใช่ไหม
อืม
เขาน่าจะต้องเริ่มคิดถึงการปกป้องคะแนนเขาบ้างละ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ได้ลุ้นเกมยุโรปอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันจะหลุด
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นบอลคุณภาพของทีมไปยุโรปสองทีมมาเจอกัน
ใช่
ซึ่งสัปดาห์นี้แม่งเดือดหลายคู่อยู่ อืม
ถ้าดูพรีเมียร์เป็นประจำอะ สำหรับผมแม่งเดือดทุกคู่แบบซีดทุกคู่ อันนี้เจอกันนี้แม่งซีดทุกคู่ <laughs> นะครับ
อืม
ก็ ตัวความหวังของวิลล่า โอลิวัตกิน
ครับ
ไหวไหม
ต้องดูว่าเพื่อนช่วยปั้นไหม ถ้ามันไปคนเดียวมันไม่ไหวนะ
อืม
เออ
มันอาวุธมันไม่มีใครแล้วอะ
อือฮะส่วนเอมิลมาติเนสผมรู้สึกหลังๆเขา drop drop ไปอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาอยากย้ายทีมหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกเขาไม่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  concentrate เต็มที่อ่ะ เออ เขาอาจจะอยากไปแมนยูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ
แมนยูก็รอปล่อยอยู่เนี่ยโอนาน่าหรือบายินดีไปสักตัวเนี่ยอัญเชิญมาแน่นอน
สองแรกหนึ่ง เอา
อะไรก็ยังไงก็ได้อะ
<laughs> บอกอูไนโทรหาอูไนเลย อูไนขออีมิลเอาโอนาน่าไปได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
เอาโอนาน่าไหม
เออ
โอนาน่าอาจจะแบบวางสายทันทีก็ได้
<laughs> ถ้ายังไงประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันที่พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับ ผมแบรี่พีแซด
แล้วผมทอดปีศาจแดงครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันที่พรีเมียร์ลีกครับ ครับ สวัสดีครับ